สวัสดีครับทุกท่านครับผม เข้ามาเดินดู มิ้มนะครับ อยู่กลางเลนกล้องเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวมุดเข้าไปดูกันว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ ปิดหัวน้ำไม่มิด ยังไม่ได้เป่าควันใส่ถึงเลยนะ โอ้ยมดแดงอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับผม ว่าทำไมมันถึงเปิดหัวน้ำอย่างนั้นนะ เห็นไหมมดแดงเกียมเลยนะครับผม นู่นครับผม มดแดงเกียมเล่นงานนะครับผมมันก็เกียมหนีนะครับ แบบนี้เจอบ่อยนะครับผม มดแดงกวนนะครับถ้ามดแดงไม่กวนเนี่ยก็โอเคอยู่ โอ้อย่างนี้ผูกไว้ไม่ได้ครับผมมดแดงเต็มเลย ขนาดผมยืนยังกัดเลยนะครับ นอนไม่หลับครับผม <laughs> ก็ มีมือดีหลาย ที่เลยนะครับผมในเพจ Facebook นะแต่เป็นประเทศนอกนะครับผม มักง่ายนะครับผมก็คือชอบเอาคลิป ของคนอื่นนะไม่ใช่ของผมคนเดียวด้วยนะครับดูแล้วนะครับ คือเอาไปลงนะครับผม เออถ้าแปะลิงก์ Phuson Channel หรือว่าอะไรให้เราสักหน่อยทาง YouTube อะไรเงี้ยนะฮะจะไม่ว่าเลยนะครับผม อันนี้เอาไป แล้วก็ไปกลบเสียงหมดแล้วก็ทำเป็นของตัวเองนะฮะ แต่ถ้าถ้าเป็นคนไทยเนี่ย น่าดูครับผม เพราะผมก็เป็นคนตรงๆอยู่แล้วนะก็คือแบบไม่ค่อยชอบอะไรแบบประเภทเนี้ย นะครับคือไม่ชอบเอาเปรียบคนอื่นว่างั้นเถอะตัวเราเองนิสัยสันดานของเราก็เหมือนกันนะครับผม ทุกคลิปที่ผมทำนะฮะผมตั้งใจทำ บางทีสามกล้องนะฮะสามกล้องเนี่ยผมถ่ายทำอยู่คนเดียวนะครับ ไต่ไปกิ่งไต่ไปแขวนกิ่งโน้นกล้องนะครับผม แล้วก็ไต่มาแขวนกิ่งนี้นะครับไอ้ส่วนตัวล่างก็ซูมนะครับผม ซูมขึ้นมาที่ตัวผมที่ว่าผมจะไปตีผึ้งมีหลายคลิปนะคลิปเก่าๆนะแต่มันอาจจะไม่คมชัดเหมือนกล้องตัวใหม่นะครับผม เออนั่นแหละบางคนก็ถามบอกพานใครตัดต่อให้แล้วมือกล้องมีกี่คน ผมคนเดียวครับผมนอกจากพี่มิวไปกับผมเออผมก็จะอาศัยพี่มิวบางครั้งนะถ่ายให้บ้างอะไรเงี้ย แต่นับนับคลิปได้ที่พี่ไปกับพี่มิวนะครับผม ส่วนมากตัวเองจะตั้งทั้งนั้นเลยนะครับผม เพราะเราก็อยากอยากให้ได้มุมมาคือใจมันรักอะการตัดต่อ เอ้ยมันมีความสุขเนาะ การ คือยังไงอะเราถ่ายทำเองมาตัดต่อเองทั้งๆที่เราไม่มีความรู้เลย หนังสือก็เรียนไม่จบนะครับผมป หกนี่เรียนไม่จบเลยนะฮะ มันดีใจครับผมแต่ถ้าเกิดมา โดนเห็นเขาเอาของเราไปอะไรเงี้ยมัน มันเสียความรู้สึกฮะ คือทั้งๆที่เราตั้งใจทำของเรานะครับ คือเกลียดมากประมาณนี้นะครับผมคนประเภทนี้ผม ก็เหมือนพวกปลอมน้ำผึ้งนะฮะ นะครับผมก็ไม่ค่อยจะถูกกับผมสักเท่าไหร่นะฮะเขาก็รู้จักผมเยอะนะครับอาจจะไปหาน้องๆ <laughs> ที่ตีออกคลิป ออกเพจออกเฟซนะครับผมเรื่องเกสรนะครับผมบางทีก็ซื้อถูกนะฮะ มาก่อนเยอะครับผมแต่เราไปเปิดเขาไม่ได้ช่างเขานะครับเขาจะทำหลอกใครก็ช่างเขา เลิกติดต่อกันมาหลายปีนะตั้งแต่ผมทำโซเชียลนะผมก็ เขารู้ว่าเราถ่ายทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่มายุ่งแล้วครับผม คือกลัว <laughs> แต่เราไม่ได้ไปถ่ายเขานะถามว่ามีไหม คลิปเมื่อก่อนนะมีครับผม แต่เราไม่ได้ไปถ่ายเขามาลงอะไรนะครับ อันนั้นปัญญาเขานะครับผม ส่วนเขาจะไปหลอกใครก็ปัญญาเขาอีกเหมือนกันนะครับ อันนั้นเราไม่ว่ากัน เสียงคุณมา พม่าป่ะ พม่าเยอะครับแต่นี้ ขอลังนะครับผมเพราะว่า มันแขวนไม่ได้มดมดเยอะนะครับ ปกติก็จะไม่เอาไปนะครับผมเนี่ยนะลังนะครับเดี๋ยวผมจะเอากล้องชัดถ่ายให้ดูอีกทีนึงว่ามันเริ่มเจาะเริ่มกัดแล้วนะครับผม บางทีเนี่ยมันกัดกินกินลูกมันเองได้นะครับผมพวกมิ้มพวกผึ้งนะถ้ามดกวนเยอะๆเนี่ย นะครับผมมันจะกัดหมดเลยนะครับกินนะครับ แล้วก็ต่อไปก็น้ำ พอ พอหมดแล้วมันจะหนีหรืออย่างเมื่อกี้เนี่ยมันเปิดหมดเลยนะตอนที่ผมยังไม่ได้ใส่ควันนะครับ มันเกียมกัดเนี่ยหมดแล้วนะครับผมแล้วก็จะหนีนะฮะเพราะว่ามดกวนมัน เห็นไหมฮะมันจะมีจุดตรงนี้เนี่ยมันเปิดโดนแดดเผาหมดเลยนะครับผม คือมดตายมากวนมันอยู่ตลอดนะฮะ ที่ใครบอกว่า มดไม่ขึ้นน้ำผึ้งอะไรเงี้ยโอ้โหไม่ได้ครับผม อันนั้นอย่าไปบอกเขานะอายเขาครับผม น้ำผึ้งแท้มดขึ้นครับสรุปนะฮะมี มีเพื่อนๆมีหลายท่านเลยถามมาบอกพานน้ำผึ้งแท้เนี่ยมดมันขึ้นหรือเปล่านะครับ บอกตรงนี้เลยสรุปมันขึ้นนะครับผมไม่ต้องกลัว ว่ามดจะไม่ขึ้นนะครับ ยังพอได้อยู่นะครับผม พูดถึงถ้าตั้งใจหามิ้มจริงๆนะครับผมมันมีเยอะนะครับ แต่เราจะมองแต่ผึ้งนะฮะ อย่างว่านะครับผมเมื่อวาน ฝนตกนะที่ลงคลิปไปเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ เฮ้ยเมื่อวานแดดไม่แดดแรงมากนะครับที่ลงคลิปไปเมื่อเช้านะครับ ที่ถ่ายต้นยางสูงก็บอกว่าน้องก็จะให้ไปตี นะครับคนพื้นที่นั่นแหละนะครับผม <laughs> ถ้าดูคลิปคงจะขำนะ บอกตรงนี้เลยพี่พานไม่ใช่ พระเอกนะไม่ใช่สไปเดอร์แมนอายุมันมากแล้ว นะครับ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนโอเคเลย <laughs> ขึ้น ตอกคือไม่ต้องพักอะได้อยู่กำลังมันมันมันดีนะครับผม แต่มันก็ไปตามอายุไขนะครับ ไม่ว่าใครนะครับผม <laughs> ยิ่งถ้าไม่ค่อยได้ตอกสักเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหแย่ครับผม สิบห้าลูกหอบกินนะครับ ถ้าเราไม่ค่อยได้ตอกนะฮะ แต่ถ้าตอกประจำอย่างพี่แป๊ะนะครับผมโอ้โห ได้นะครับ พี่แป๊ะนะ ตอกเก่งนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเขาขึ้นตาลมาทั้งปี ขึ้นผึ้งทั้งปีประมาณนั้นนะครับ อันนี้ถุงใหม่นะครับผม น้องๆที่เพิ่งบินเข้าตามป่าปาล์มใหญ่ๆนะครับถ้ามันรกๆนะครับอย่าลืมนะครับผมบินช่องไหนให้เดินตรงไปช่องนั้น แล้วก็มองไปเลยระหว่างทางนี้สิบต้น ห้าหกเจ็ดต้นทางนี้ห้าหกเจ็ดต้นมองดาไปเลยนะถ้าไปสองคนน่ะ ยิ่งง่าย มันเกาะตามกาบปาล์มด้วยนะครับผมกาบมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยเกาะนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเกาะแต่ต้นไม้อย่างเดียวนะครับผม ผึ้งหลวงนะฮะ ต้องดูดีๆครับผม ไป ลุยกันเรื่อยๆครับผม ได้หนึ่งอัน <laughs> เดี๋ยวเจอก็เห็นคลิปอีกนะครับผม สวัสดีคนครับผม อยู่คนละฝั่งขอบสระเมื่อกี้นะครับผม เมื่อกี้ผมตีก็ขอบสระ ขี่รถไปอีกหน่อยนึงไม่ได้เดินดูนะครับ เห็นเลยครับผมหัวน้ำเบลอเลย ไปเดี๋ยวเข้าไปลุ้นกันนะครับผม ไปครับ เฉือนครับผม ต้องขอนะครับผม เที่ยวสองกำลังอ่อนกำลังกินนะครับ ไม่ผูกนะครับผม วันนี้ไม่ผูกนะ ขอแล้วกันครับผม กำลังกินนะครับ สวยงาม เห็นไหม สวยจัดเลยนะครับ อ่ะนี่ครับผม ไปขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับผม ได้สองหัวครับผม ลุ้นไปเรื่อยๆทั้งผึ้งทั้งมิ้มนะครับ เผื่อเจอผึ้งเกาะต้นปาล์มเบลอเลยแล้วก็ยุ่งเลยนะครับผม ไปครับผม นกกระจาบเยอะจัดเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูว่ามันมีผึ้งมีมิ้มหรือเปล่านะครับ แต่ยังไม่เห็นตัวเข้าตัวออกนะครับผมอาจจะเป็นมิ้มครับผม เยอะแบบนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างนึงครับผม เอามีมิ้มนะครับผมเบลอเลยฮะ รู้สึกหัวน้ำจะใหญ่นะครับผม แต่จะล้างแล้วนะครับผม ไปลุ้นหัวน้ำกันนะครับ ได้สามรังแล้วคุ้มแล้วครับผมถ้าถ้าเจออย่างเงี้ยนะครับ ถ้าขยันหามิ้มจริงๆเนี่ยผมว่าได้เยอะนะครับผมเพราะว่ามันลงเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย แล้วช่วงนี้มันมีนกกระจาบ ถ้าอาศัยดูนกกระจาบแทบจะไม่พลาดนะครับผมหรืออาจจะเป็นแตนนะครับ ไปครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมนะครับสวัสดีครับผม